แล้วเราเหนื่อยมาก
แล้วดูปริมาณ แล้วดูจำนวนจานที่อยู่บนโต๊ะเรา
แล้วดูจำนวนหน้าคนหิว
ฮันยอง สวัสดีนะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Exam Week Vlog ช่วงนี้เป็นช่วง Midterm เนาะก็คือสอบกลางภาค ไว้ทักทายน้องแมวก่อนออกจากบ้าน น่ารัก ตอนนี้
บูมามามา
ทุกคนคือแบบ
ทรมานเนาะ
อึดอัดกันมาก
แล้วส่วนเดี๋ยวเราเอาเอากระเป๋าไปฝาก
คนประมาณสองล้านคน
นะ
แล้วเราเหนื่อยมาก
แล้วดูปริมาณ แล้วดูจำนวนจานที่อยู่บนโต๊ะเรา
แล้วดูจำนวนหน้าคนหิว
ฮาดาสอบเสร็จทุกคนสภาพยมมาก คือจะบอกว่าข้อสอบ พระพุทธง่ายสุด เพราะว่าน่าจะอ่านไปเยอะด้วย แต่ว่าเพื่อนบอกว่าพระพุทธยากสุด เออ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการประกวดวาดภาพคริสต์มาสด้วยนะคะ
ชีวิตติดคอนเทนต์เวอร์
ฉันรักเธอฉัน รักและพบแท้จริงเป็นอย่างไร รักเธอใช่หรือไม่ เธอใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง จึงใช่ฟ้าใคร พบจึงเข้าใจ แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอคนนั้น ดวงใจมันเดือดมันร้อนฉันทรมาน รักโดนมนต์และมนต์สะกด
แบบ แบบโบผูกสวย อ้าว อ้าวขอโทษ อ้าวเอาเราขอโทษ สาวผูกมาซะสวยเลย ทุกคนเราจะทำอะไรที่ทุกคนจะช็อก นี่ ฉีกทำร้ายจิตใจ ทำร้ายจิตใจ ไม่ฉีกเลย เนี่ย ติดเค้กอะไรเยอะแยะแกะยาก เราว่าน่าจะเป็น เงินสดโอ้โห ห้าพันบาท คือแบบ เยี่ยมดูดีกว่ามีอะไรบ้างนี่มี เหมือนจะเป็นที่ใส่แมวใช่ไหม ให้แมวใส่ อืม แล้วก็มี น่ารักมาก I love you น้องมีความมีผม แล้วก็ใส่ให้แมวอีกตัวหนึ่ง หมดแล้ว มีใส่ให้แมว